สำหรับรถ Revo Vigo นะครับนะฮะเห็นไหมครับเขาจะมี แผ่นเหล็กอยู่ชิ้นหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมฮะ มีแผ่นเหล็กอยู่ชิ้นหนึ่ง ถามว่าแผ่นเหล็กอันเนี้ยเขามีไว้ทำอะไรอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น แผ่นถ่วงนะครับแผ่นถ่วงจานเบรกนะฮะแต่ว่าผมจะบอกเพื่อนๆให้เนี่ย ดูเหมือนมีรอยเห็นไหมครับ ดูเหมือนมีรอย เรามาสำรวจกันดูนะครับถ้าคุณใช้กระทะบางรุ่นนะครับคุณต้องงัดออกนะครับถ้าคุณไม่งัดออกเนี่ย มันจะค้ำกระทะคุณครับ แล้วมันจะทำให้ล้อคุณแฝงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สำรวจกันนิดนึงนะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันติดเห็นไหมครับนี่ เนี่ยรอยติดของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ เราต้องแงะออกนะครับ ถ้าไม่แงะออกไม่ได้นะครับไม่แงะออกมันจะค้ำนะครับอันนี้โชคดีที่เขายังค้ำน้อยเห็นไหมครับ เห็นรอยไหมฮะเขาค้ำอยู่ เขาค้ำน้อยนะฮะถ้าเกิดว่า หน้าแปลนเนี่ยมันออกมาอีกมันออกมาอีกเยอะเนี่ยมันหมายถึงว่าหน้าแปลนตรงตัวนี้มันออกมาอีกเยอะมันจะค้ำพอดีเลยนะครับอันนี้ก็คือว่าค้ำนะครับนะฮะเห็นนะที่มันมีรอยติดมันจะทำให้คุณขันน็อต ได้ คือเขาเรียกว่าขันน็อตได้แน่นแต่แน่นเวลาแน่นเนี่ยซึ่งกระทะเนี่ยมันไปค้ำกับเหล็กตัวนี้อยู่ แน่นจริงแต่ว่ากระทะคุณจะบิดเบี้ยวนะครับหน้าแป้นตรงนี้มันจะไม่ลงไปสัมผัสกับตัวพื้นจานเบรก แน่นเพราะว่ามันค้ำตัวนี้อยู่เห็นไหมฮะ นี่ดังนั้นเราต้องควรเอาออกนะครับถ้าเราใส่กระทะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราตีออกให้กับลูกค้าได้นะครับ การตีออกก็ ก็ใช้
นั่นตัวบน
ไขควงตีออกได้เลยครับนี่ฮะ มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายนะครับก็สามารถตีออกได้นะครับ
ใส่กันแน่นไม่ได้มันหลุด
นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตีออกได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งเนาะเพื่อนๆที่ใส่กระทะนะครับที่มีหน้าแปลนกว้างออกไปนะครับก็ควรที่จะต้องตีออกด้วยนะ นะฮะถ้าไม่ตีออกมันจะค้ำพอมันค้ำปุ๊บเนี่ยคุณใส่ล้อเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ล้อของคุณเนี่ย มันจะไปค้ำอยู่กับตรงนี้แล้วเวลาเราขันน็อตแน่นล้อคุณก็จะไม่เที่ยงเพราะหน้าสัมผัสมันมันไม่เข้าไปอยู่กับจานเบรกโดยตรงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นดูดิว่า มันค้ำไหม มันมีรอยค้ำอยู่นะฮะ ดูข้างนี้ครับ ข้างนี้ก็มีรอยค้ำเหมือนกันครับเห็นไหมฮะนี่ฮะรอยค้ำ เนี่ย อ่าเราไปดูกันมันจะตรงน็อตพอดีนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ตีออกได้ก็ตีออกเลยครับมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับมันก็น่าจะเป็นตัวถ่วงของตัว ตัวจานเบรกนะครับ จะให้ดูครับ เราจะมาดูรอยจุดที่เขาค้ำกันนะฮะเพราะว่าเป็นล้อนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อบางทีเขาทำหน้าแปลนออกมากว้างนะครับคือเขาไม่ได้เว้าในจุดตรงนี้นะครับเขาเว้าน้อยคือหน้าแปลนเขาออกมากว้างอย่างเงี้ย แผ่นเรียบมันออกมากว้างปุ๊บเนี่ยนะฮะล้อก็จะมาค้ำทันที นะครับให้ดูครับ อ่ะเห็นไหมครับนี่ฮะมีรอยค้ำเห็นไหมครับ ดังนั้นไอ้จุดรอยค้ำตรงเนี้ยนะครับ มันจะทำให้น็อตเรา ขันแน่นก็จริง แต่หน้าแป้นเราอ่ะมันไม่สัมผัสกับจานเบรก ได้แน่นมากๆหรือว่าแน่นเท่าที่ควรดังนั้นเวลาเราใส่ไปแล้ววิ่งไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อ ตัวล้อกระทะเรามันไม่สัมผัสกับตัวจานเบรกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแน่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะมีความเที่ยงตรงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเมื่อมันค้ำอยู่มันจะทำให้ล้อเราวิ่งแล้วมันจะแฝงนะครับดุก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 อย่างนี้ ผมเคยแล้วครับ <laughs> ผมเคยแล้วนะฮะมีอยู่คันหนึ่งรถน้องปลานะครับผมก็ได้กระทะมาใหม่นะครับก็เป็นกระทะรูปรูปลักษณะแบบคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับแล้วผมก็ลืมแกะออกพอเวลาใส่ไปปุ๊บผมก็ลืมแกะไอ้แผ่นเหล็กตัวนี้ออกนะครับ ลืมแงะแผ่นเหล็กตัวนี้ออก พอลืมแงะออกปุ๊บโอ้โห วิ่งไปทำไมล้อมันแฝงนะครับโทรไปถามเจ้าของกระทะว่า กระทะนี่มันแกว่งเหรอ กระทะนี่มันมีปัญหาหรือเปล่าเขาก็บอกไม่มีปัญหานะเพิ่งทำใหม่นะครับเขาก็บอกว่า เราได้ถอดเหล็กตัวนี้ออกไหมโอ้ปรากฏว่าเราไม่ได้ถอดออกครับ ไม่ได้ถอดออกวิ่งล้อมันก็แฝงเลยครับ นี่ฮะมันค้ำอยู่เห็นไหมครับ มันมีรอยอยู่เห็นไหมฮะ ดังนั้นสำหรับ วีโก้ รีโวนะก็ควรที่จะต้องเอาออกด้วยนะครับ ถ้าไม่เอาออกก็เจียทิ้งก็ได้ครับแบบในภาพเลยครับ เสริมแหนบให้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เอา ดันไปได้ไหม